สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Opweerapol นะครับและนี่ก็คือ Opweerapol Podcast นะครับทุกคนสามารถฟังแบบเพลินๆขณะขับรถหรือว่าใช้เป็นเครื่องในการกล่อมนอนก็ย่อมได้นะครับสะดวกฟังตอนไหนก็เปิดฟังกันได้นะครับวันนี้ผมมีข้อมูลที่มีประโยชน์อีกเช่นเคยนะครับมาฝากให้กับทุกคนที่สนใจเรื่องของการพัฒนาตัวเองรับรองว่าข้อมูลในวันนี้เนี่ยทุกคนนำไปใช้ในชีวิตได้จริงแล้วก็สามารถเปลี่ยนและพัฒนาตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานได้อย่างแน่นอนอย่างน้อยก็ 1% เนื้อหาในวันนี้นะครับขออนุญาตเปิดดูนะครับวันนี้ได้ข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตซึ่งผมจำแหล่งที่มาไม่ได้แล้วนะครับน่าจะเป็นคลิปที่อยู่ใน YouTube Short นะฮะโอเค20 นิสัยเปลี่ยนชีวิตให้สำเร็จตลอดกาลเดี๋ยวเราจะเข้าข้อที่1กันเลยนะครับเขาบอกว่า เริ่ม ตื่นแต่เช้า จริงๆแล้วข้อนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ ตื่นเช้าไม่ได้จะ การันตีความสำเร็จเสมอไป แต่ ตื่นมาทำอะไรต่างหาก ที่จะเป็นตัวบอกความสำเร็จเราบางคนอาจจะตื่นขึ้นมาเพื่อโอ้ตื่น 6 โมงเช้าเลยแต่ว่า ไถโทรศัพท์ 9 โมง ถึง 9 โมงเลยตื่น 6 โมงไถโทรศัพท์ถึง 9 โมงดูหนังดูซีรีส์อะไรก็ว่าไป แล้วก็ค่อยลุกขึ้นมาทำต่างๆในชีวิตเงี้ยน้ำแก้วหนึ่งก็ยังไม่ลุกมากินเลยอันนี้ผมว่ามันเป็นการตื่นเช้าที่ ไม่ได้อะไรนะครับ ตื่นเช้าต้องได้อะไรด้วยสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่การกระทำแต่ถ้าคุณตื่นเช้าคุณจะมีเวลามากกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับโอเคข้อที่2นะครับเขาบอกว่า อ่านหนังสือนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยมากๆมากๆเลยนะครับใครจะมี mindset หรือว่าความคิดยังไง ก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันอยู่ที่หนังสือหรือสิ่งที่คุณเสพเข้าไปในสมองของเรานะฮะสิ่งที่คุณสนใจอย่างผมเนี่ยชอบหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของ พัฒนาตนเองความคิดการจัดการความคิดความรู้การจัดการอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเชื่อว่าผมในวันนี้ก็เป็นคนที่ดีกว่าผมในปีที่แล้วเพราะว่าตั้งแต่เข้าวงการอ่านหนังสือมานี่ก็ชีวิตดีขึ้นจริงๆนะครับทำให้รู้สึกว่าเรามีทัศนคติที่ เป็นเชิงบวกมากขึ้นนะครับอันนี้คือรีวิวตัวเองให้ฟังข้อที่3นะเขาบอกว่าบ่นให้น้อยลง อันนี้จริงๆนะการที่คุณบ่นเนี่ยมันจะเป็นการสร้างเคมีสมองไม่ดี มันจะเป็นการสร้างนิสัยไม่ดีให้กับตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำจากที่คุณ มองโลกแง่บวกอยู่เนี่ยพอคุณเริ่มบ่นเนี่ย แน่นอนคนเราบ่นเนี่ยคำว่าบ่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีมันก็คือทัศนคติแง่ลบนั่นเองอาจจะแบบ โอ้ทำไมน้ำไม่เย็นเห็นไหมมันต้องมีแจ๊ะปากด้วยนะ ทำไมอากาศร้อนจังวะ หงุดหงิดอะไรทำไมทำไมทำไมเห็นไหมผมว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ตัวเองอยู่ใน vibration ที่เป็น vibration ต่ำนะฮะถ้าใครยังไม่เข้าใจคำว่า vibration ก็ผมได้ทำคลิปอธิบายสั้นๆทำหรือยัง ตายละจำไม่ได้ว่าทำหรือยังเดี๋ยวถ้ายังไม่ทำเดี๋ยวผมทำให้นะครับข้อที่4นะครับเขาบอกว่า เลิกนิสัยแย่ๆนิสัยแย่ๆคือนอนดึก ดื่มหนักเกินไป ชอบนินทาคนอื่นขี้เกียจอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรที่มันที่คุณผมเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรแย่นะครับแต่ว่าบางคนดื้อไงฉันจะทำทำไมฉันจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ทีนี้ข้อที่5นะครับเขาบอกว่าหันมาดูแลตัวเองนี่ดูแลตัวเองนี่ก็คือดูแลได้หลายรูปแบบมากเลยเช่นเปลี่ยนสื่อที่เสพเช่นแทนที่จะไปเสพแบบว่าอีนี่เลิกกับไอ้นั่น ครูไพบูลย์กำลัง จีบหนูรัตอะไรอย่างเงี้ยก็หันไปเสพอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์ต่อสมอง อาจจะเป็นคลิปความรู้หรือ Podcast พัฒนาตนเองหรือ Podcast อะไรก็ได้นะครับที่ก็ต้องคัดสรร สิ่งที่เสพหน่อยนะครับอันนี้คือการดูแลของตัวเองในเรื่องของทางสมอง สุขภาพก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินอันนี้ผมก็รู้ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่า อาหารแบบไหนที่มันเป็นโทษต่อร่างกายอันไหนเป็นประโยชน์ต่อร่างกายผมรู้ว่าทุกคนรู้นะครับอย่างน้ำตาลเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลดได้บ้างก็ดีนะครับจริงๆแล้วน้ำตาลนี่เป็นยาพิษ ที่หอมหวานมากบางครั้งก็มาในรูปแบบขนมหวานหน้าตาดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนต้องลดน้ำตาลบ้างเพื่อสุขภาพที่ดีลดเค็มอะไรก็ว่ากันไปนะครับดูแลตัวเองอ่ะมักแน่นะครับผม ข้อที่6นะครับเขาบอกว่า คุณต้อง รู้จักการตั้งเป้าหมายแล้วก็โฟกัสเป้าหมายเพราะว่าการที่เราใช้ชีวิต ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่มีเป้าหมายว่าเราจริงๆแล้วเราจะทำอะไรหรือว่าไม่ได้มาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการจะทำอะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะมันไม่มี แรงจูงใจในการใช้ชีวิตอะเอาง่ายๆแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด ข้อที่7นะครับเขาบอกว่าเริ่มศึกษาการลงทุนนะเดี๋ยวนี้การลงทุนก็ ง่ายๆเลยนะครับในแอปธนาคารก็มีหมวดการลงทุนก็ลองกดเข้าไปดูแล้วก็ศึกษาก่อนลงทุนเสมอเพราะว่าทุกการ ลงทุนมีความเสี่ยงนะครับอันนี้ผมก็ยอมรับว่าผมก็แอบซุ่มเริ่มลงทุนเหมือนกันแต่ว่าแค่ผิวเผินมากๆนะครับยังไม่ใช่แบบว่า professional นะครับข้อที่8นะครับฝึกคิดบวกจนเป็นนิสัยอันนี้เห็นด้วยมากๆเลยนะครับเพราะว่าการคิดบวกเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วยนะ เรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วยถ้าคุณคิดบวกคุณก็จะดึงดูดแต่ สิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตพอคุณคิดดีคุณก็ต้องพูดดีคุณก็ต้องทำออกมาดีการกระทำมันก็ต้องออกมาดีเพราะว่ามันดีมาตั้งแต่ในความคิดแล้วไงนึกภาพออกไหมครับมันก็จะทำให้คุณนะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีคนอยากเข้าหาแล้วก็เสริมอีกนิดนึงก็คือเรื่องของการคิดบวกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าโลกสวยว่า โลกสวยอะไรเงี้ยคือแบบ ต้องน่าชื่นชมนะที่เขาสามารถฝึกให้ตัวเองคิดบวกได้ขนาดนี้ถึงแม้ว่าบางครั้งมันก็มีบางเรื่องที่ ไม่น่าจะคิดบวกเลยไม่ได้แต่ก็ต้องแบบว่า หายใจออกแล้วก็แบบช่างแม่งอะไรกันนะครับโอเคข้อที่9นะครับฝึก นิสัย ให้เป็นกิจวัตร ข้อนี้ผมคิดว่าน่าจะหมายถึงว่าการมีวินัยหรือเปล่า ก็ลองวิเคราะห์ช่วยกันหน่อยนะครับ ข้อที่10นะครับเขาบอกว่ามองปัญหาให้เป็นความท้าทายอันนี้ผมมองว่าจริงมากๆนะครับยิ่งชีวิตคุณมีปัญหามามากเท่าไหร่ แล้วคุณแก้มาได้เท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็ ชีวิตเนี่ยคือการแก้ปัญหาจริงๆเคยมีคนบอกผมว่าตื่นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอย่างน้อย15อย่าง ถ้ามันมี15อย่างก็โอเคทำสำเร็จดีใจด้วยมันเป็นสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้วแต่ถ้ามันมีไม่ถึง15อย่างก็ว้าววันนี้โบนัสมีปัญหาให้แก้น้อยจังสบายอะไรอย่างเงี้ยคือชีวิตคือการแก้ปัญหาจริงๆปัญหาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ น่าเศร้าหรือว่าน่ากังวลหรือว่าน่ากลัวนะครับแต่ปัญหาคือปัญหาทำให้เราเติบโตเคยได้ยินเพลงนี้ไหมนี่เรื่องจริงนะเรื่องจริงข้อ11นะครับเลิกคิดลบผมมองว่ามันสอดคล้องกันกับข้อ8ก็คือฝึกคิดบวกจนเป็นนิสัยนะครับโอเคข้อ11อธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยก็ได้เลิกคิดลบก็คือว่าบางคนเนี่ยเทรนสมองให้ตัวเองคิดลบไวมากเห็นอะไรก็แบบเฮ้ยอีนี่จุดๆหรืออะไรแบบเนี้ยว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลิกคิดลบได้ชีวิตคุณจะดีขึ้นแล้วก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสิ่งดีๆก็หลายอย่างนะทั้งคนทั้ง ลองไปคิดดูลองไปคิดดูโอเคนะครับข้อ12นะครับเขาบอกว่าเรียนรู้ทักษะใหม่อันนี้น่าสนใจมากๆบางคนอาจจะ วาดรูปไม่เป็นก็เลยมาลองฝึกวาดรูปดูบางคนอาจจะ ไม่เคยเตะตะกร้อก็ลองเตะตะกร้อดูนะครับมันเป็นการฝึกสมองไปอีกแบบนึงบางทีการที่เราทำในสิ่งที่เราทำเป็นอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นอยู่ใน safe zone มากเกินไป สมองมันทำอะไรแบบเดิมๆมันก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยมีพัฒนาการเท่าไหร่ก็ลองไปฝึกทำสิ่งใหม่ๆดูเป็นการฝึกกล้ามเนื้อสมองไปในตัวเพราะว่าสมองไม่สามารถ ยกดับเบิลได้นึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นการทำอะไร ทักษะใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยก็เป็นการฝึกสมอง ข้อ13นะครับเขาบอกว่าศึกษาการทำธุรกิจอันนี้จริงๆเห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมมองว่าทุกอย่างบนโลกนี้มันเกี่ยวข้องกับการขายทั้งหมดเลยนักวาดรูปก็ต้องขายงานตัวเองขายตัวเองทำการตลาดให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่รู้จักค้าขายก็เห็นกันอยู่ก็เกี่ยวกับการขาย ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม ก็เกี่ยวกับการขายห้องพักขายห้องสัมมนา content creator เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker ก็เป็นเกี่ยวกับการขายเหมือนกันทำเกี่ยวกับการทำธุรกิจเหมือนกันคุณต้องตื่นขึ้นมาทำคลิปเท่านี้เท่านี้คุณต้องทำคลิปสัปดาห์ละเท่านี้คุณจะต้องวางแผนทำคลิปจริงๆแล้วมันมี ตาราง business model อยู่นะครับ ก็ลองไปหา search ในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็ลองเอาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นธุรกิจเนี่ย บางคนอาจจะรับวาดรูปลองเอาเนื้อหาเกี่ยวกับรับวาดรูปไปกรอกใน 9 ช่องนั้นดูว่ามันครบไหม มันครบ ถ้าสมมุติว่ามันครบทุกช่อง 9 ช่องแล้วมันดูมีเหตุผลที่น่าสนใจเนี่ยธุรกิจคุณมีแนวโน้มที่จะไปรอด เพราะคุณสามารถตอบ business model ได้ นี่ ข้อ 14 นะครับ ฝึกคิดแล้วทำทันที หมายถึงว่าคิดแล้วทำไม่ใช่ว่าคิด แล้วก็ หยุด พักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาคิดต่อ แล้วก็หยุดพักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาคิดต่อ แล้วหนักกว่านั้นก็คือคิดแล้วไม่จดด้วยนะ คิดเฉยๆ มันเหมือนอารมณ์เหมือนเรามีไอเดีย ระเบิดตู้มเป็นพลุแตกสวยงามปิ้งในสมองเราความคิดนะฮะ หลังจากนั้น ระเบิดแล้วหายไปความคิดหายละไม่ได้จด ถ้าจะให้ดีคิดแล้วจดแล้วก็ลงมือทำดีที่สุดนะครับ อะไรจะดีกว่าการลงมือทำแต่ถ้าเป็นเรื่องของ ถ้าเอาไปโยงกันกับข้อ 13 เรื่องของทำธุรกิจนะ ผมว่าแนะนำว่าให้เจ๊งในกระดาษก่อนนะครับ ค่อยไปเจ๊งในความจริง บางคนอาจจะแบบฉันอยากเปิดร้านสมมุติว่าร้านของชำฉันจะไปเช่าตึกนี้แล้วสั่งขนมมาวางเลยน้ำอัดลมมาวางเลยไงไม่ได้ไปวางแผน business model ก่อนว่า เปิดตรงนี้ทำเลนี้ แถวนี้มีร้านค้ากี่ร้านที่เป็น คล้ายๆเป็นคู่แข่ง แน่นอนว่าทำลงมือทำมาดี แต่ว่าต้อง คิดเยอะๆ แล้วก็ เขียนเยอะๆ ศึกษาเยอะๆข้อ 15 นะครับเขาบอกว่าไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับข้ออื่น ข้อนี้นี่เป็นเคล็ดลับความสุขที่ถ้าใครทำได้เนี่ยปลดล็อกความคิดตัวเองได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ เรื่องของการเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบคนนั้นคนนี้ คนนี้ทำไมรวยกว่าฉัน คนนี้ทำไมอายุเท่ากัน แต่ว่าเป็น มีบ้านมีรถทำไม คือผมมองว่าคนเดียวที่คุณจะเปรียบเทียบก็คือตัวคุณเอง เมื่อวานนี้นะครับ คุณทำดีกว่าเมื่อวานหรือยัง คุณตื่นเช้าขึ้นมาทำประโยชน์ต่อชีวิตเนี่ยมากกว่าเมื่อวานหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นคนเดียวที่คุณจะเปรียบเทียบก็คือตัวเองเมื่อวานนี้ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นไม่มีประโยชน์ เพราะว่า คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน มีส่วนผสมในชีวิต มีประสบการณ์ที่จะต้องพบเจอ หรือว่าครอบครัวที่เกิดมาก็ไม่เหมือนกันแล้วอ่ะเอาอะไรไปเปรียบเทียบนะครับ ข้อ 16 เขาบอกว่าออกไปเจอสังคมใหม่ๆ อันนี้ผมทำแล้วนะครับ ผมได้ไปเจอกับสังคมใหม่ๆ ที่ทำงานใหม่ๆ พี่ๆที่ใจดี แล้วก็สภาพแวดล้อมใหม่ เพื่อนใหม่ คนรู้จักใหม่ น้องๆ กลุ่มใหม่ มันทำให้เราได้เปิดโลก ได้ทำความรู้จักคนใหม่ๆ มีประสบการณ์ที่ดีเพิ่มเข้ามาในชีวิต อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้มีประโยชน์มาก ลองไปทำกันดูนะ หรือจะไปสวนสาธารณะ แล้วก็ลองแบบไปขอเขาตีแบดด้วยก็ได้ ก็เป็นการทำความรู้จักคนใหม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเค บางทีสังคมเดิมมันก็จำเจนะครับ ลองเปลี่ยนบ้าง แต่ไม่ได้บอกว่าเลิกตรงนี้แล้วไปตรงใหม่ ไม่ใช่นะ หมายถึงว่าไปหาใหม่เพิ่มดู เปลี่ยนบรรยากาศดูฮะ ข้อ 17 นะครับ เขาบอกว่ากินอาหารเพื่อสุขภาพ นี่ เหมือนเดิมนะครับผมก็ยังจะยืนยันว่าเหล้าเบียร์เนี่ย เลิกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลิกหรอกแต่ว่าให้เบาๆแล้วก็ กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อตัวเองหน่อยนะครับบางคนกินแต่มาม่าเพราะว่ามาม่าอร่อยดีติดผงชูรส และหาง่ายและราคาถูกอะไรก็ว่ากันไปหรือว่าบางคนกินแต่ ข้าวหน้า ไก่ทอด ข้าวหน้าไก่ทอดข้าวหน้าไก่ทอดไม่มีผักเลยเงี้ยคือคุณต้องกินผักใบเขียวบ้าง ผักสด ให้มันแบบว่าลำไส้ได้มีอะไรไปกวาดมีกากใยขับถ่ายดีจุลินทรีย์อะไรคือมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกินหมดเลยนะครับลองไปศึกษาดูรู้อยู่แล้วว่าคนเราต้องกินข้าวให้ครบ5หมู่เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงข้อที่18เขาบอกว่าอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลง อันนี้ผมเห็นด้วยอีกแล้วนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตของเรานะครับรวมถึงผิวหน้าผมด้วย ตีนกาผมด้วยนะครับโอ้ my gosh ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงหมดแม้กระทั่งอากาศแม้กระทั่งลมเปลี่ยนทิศ ทุกคนอยู่ใน สิ่งแวดล้อม โดยรอบที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง จงกล้าที่จะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและอยู่กับมันให้ได้แต่ว่าถ้าใครกลัวก็ง่ายๆเลยครับ เลิกกลัวอย่ากลัว อย่าหากลัวนะครับโอเคข้อ19นะครับหยุดนึกถึงอดีตที่ล้มเหลวแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมีความล้มเหลวในชีวิตอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่า มันไม่มีใครที่เกิดมาแล้วแบบว่า success สำเร็จ success สำเร็จ success สำเร็จตั้งแต่เล็กจนโตนะครับมันต้องมีความ fail ความล้มเหลวอะไรกันบ้างแหละแต่ที่แน่คือ ความล้มเหลวเนี่ย มันกำลังล้มเหลวเพื่อสอนอะไรเรา เราทำอะไรเราถึงล้มเหลวเพราะฉะนั้นเราเอาความล้มเหลวที่ผ่านมาเนี่ยมาเป็นบทเรียนดีกว่าเคยพบเพื่อนและเพื่อนมันชั่ว เพื่อนมันอันนี้อินไปหน่อยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นความล้มเหลวคำถามคือ คุณจะทำอะไรคุณจะไม่นั่งดราม่าแบบฉันเกิดมาดวงฉันไม่ดีเลย โทษดวงเปลี่ยนเป็น ก็ ต่อไปนี้ถ้าฉันจะมีเพื่อนใหม่ถ้าใครมาทรงๆเนี้ยฉัน bye bye เลยเซนฉันบอกเห็นไหมเอาความล้มเหลวมาเป็นภูมิคุ้มกัน ก็ได้ เพราะฉะนั้นความล้มเหลวในอดีตคือบทเรียนชั้นยอดนี่ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่20เขาบอกว่าฝึกเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอันนี้เนี่ย ผมมองว่าการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดี ใครมีอยู่แล้วจะดีมากๆยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้พูดเพราะอ๋อจริงเหรอครับสวัสดีครับผมออฟนะครับนั่นนี่นู่น เห็นไหม มันคือพื้นฐานของมนุษย์เพราะฉะนั้นไปฝึกกันด้วยนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับ20นิสัย เปลี่ยนชีวิตให้สำเร็จตลอดกาลนะข้อไหนทำได้ก็ทำข้อไหนยังทำไม่ได้ก็ไปฝึกทำเยอะๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของ ฝึกคิดแง่บวกแล้วก็เลิกคิดลบเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นเยอะมาก และผมก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับมีอะไรที่จะเสริมก็สามารถเสริมกันเข้ามาได้โดยการคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะมาเอาเรื่องอะไรดีๆมาฝากก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟัง Podcast นี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปผม Opweerapol กับ Opweerapol Podcast ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ